โอเคครับต่อไปครับผมมาอยู่กับ map Roblox Arsenal เนาะ วันนี้มาเล่นขำๆเนาะไม่มาเล่นขำๆดิไม่มีคลิปตะลงก็เลยมาเล่น map นี้แหละ เฮ้ยด่านเปลี่ยนเนี่ย หน้าด่านเปลี่ยนทุกคน เงื้อกว้างขึ้นกว่าเดิม กว้างแล้วก็งงกว่าเดิม โอ้ยแต่ตัวฟ้าฝั่งฟ้าไหนเนี่ย เรียบร้อย เอ้ย ฝั่งฟ้ามีกี่คน เอ้ยฝั่งฟ้าคนเนี่ย5 คนโอเค นับถูกป่าวะ เฮ้ยอยู่อันนี้ผมมาจากเนี่ย โอ้ช็อกกันงานเข้า โอ เค โดนอยู่ เอ้ยผมจะเอามีดไปยิงมันเนี่ยอยู่ไหนว่าเอ้ยอยู่นู่น อ๋อย อาเจนนนี่มันต้องใช้ตัวคนเกิดจริงเนี่ย ไม่ตายด้วย ขึ้นบน คือ เกิดบน เอ้ย เห็นนะ เดี๋ยวอะไรด้านหลังด้านหน้าเนี่ยยิงขโมยเลย ไม่โดน เดี๋ยวนะ เอาแล้วฝั่งฟ้าเกิดจากไหนเนี่ย เอ้ยใครเผาเลยเนี่ย ตายแล้ว ยาไม่มีเอ้ยน้ำลงน้ำ เอาผิดทาง งงกับด่าน เอ้าด่านทางไหนเนี่ยเอ้าเขาวนนี่ อะไรของเราก็วะ เฮ้ยชนอะไรวะ ล้อมมาเลย โดนนะ โอ้ยกระสุนดิกระสุน ไม่ตายเดี๋ยวก็ตายแล้ว เอา อ๋อ ทำไมยิงไม่โดน ยิงไม่ค่อยเก่ง โอเค ตู้ เดี๋ยว นี่ไงนี่ไงโอ้โหเอามีดไปช่วงไงแม่งรู้ทันก่อน เอาดิ เอาดิเอาดิงงกันไม่ยิงไม่โดนกันเป้ายิงโดนแต่กระสุนไม่โดนงานนี้ อะไรอะไรเอ้ยอย่านะ เอ้ย อัดคลิปแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีไม่เป็นไรเมื่อกี้วอร์มก่อนที่ผมเล่นหลังไมค์เนี่ย ตื่นเต้นไงเรา อะไรเนี่ยทุกคนสังเกตว่าเนี่ยคือกระสุนไปตรงนั้น เนี่ยโอเคฟอร์มเยอะๆตอนนี้ศัตรูมันน่าจะเกิดอยู่แถวๆเนี้ยนู่นอยู่กันเนี่ยนี่ไง เก็บก่อนกระสุน เอาหาย ตายละ โอเคฟอร์มเริ่มดีแล้ว น่าจะเกิดตรงนู้นนั่นไงกูว่าแล้ว เฮ้ย อันนี้กระจกกลางสุมจ้ะ โอเคเมื่อกี้กระจกกลางกระสุนมันเมื่อกี้ เอาดิเนี่ย RPG ไม่โดนเลย ตะเกียบจันเชื่อได้ อยู่ไหนว่านี่ไง ถึงดิ ถึง โอเค เกิดนู้น โดดโอเค รู้ไหมไม่อยู่ อยู่นู้น โอเคเดี๋ยวก็เกิดด้านนี้ คิดว่านะ นั่นไง โอ้ยเกิดเต็มเลย ไม่ทัน ต้องจำจุดเกิดของมันไว้ ด่านมันกว้างนะ ไม่ชอบด่านกว้างเลย โอเค โอ้ยกระสุนมองไม่ออก เกที่3ก็ยังดี เดี๋ยวหัวแตก เป้าไม่ถึง reload เร็ว reload reload ช้ามาก reload ช้านะเดี๋ยวนั่นศัตรูหรือเพื่อนวะ เอ้ยไม่ถึงเรียบร้อยครับคน มันหามีดชั่วผมแน่นอนเลยต้องระวังแล้ว ยิงไม่โดน เอ้ยไอ้กล้วยไอ้น้องกล้วยมา ไอ้นี่ โอเคผมที่3ก็ยังดีครับ โอเค มา เกิดตรงนู้นกันตรงนู้น เอ้าไม่เกิดตรงนู้นเหรอเกิดตรงไหนเนี่ย น่าเล่นพกกันเนี่ยด่านนี้ มันก็สุ่มปืนกัน โอ๊ยโอ๊ยปืนแรงโอ๊ยโอ๊ย น่าจะเล่นแบบปืนสุ่มกันนะ โดนอยู่ไม่เป้าเนี่ย อ้าวกระสุนหมดปืนก็ยังกระจุย แต่กูแน่มึงอะ ดิ เก็บกล่องเก็บกล่องเก็บปืนกระสุน โอเค ได้ปืนอะไรมาไม่รู้ โอเค มันได้ปืนอะไรมาเนี่ย เอ้ย ตัวอยู่เอ้ยกระสุนหมด ปืนนี้กระสุนอย่างน้อยเฮ้ย ได้3น่าจะดี หลังมาไหมไม่มา อยู่ไหมข้างใน ข้างในไม่อยู่น่าจะเกิดที่อื่นแล้วเกิดตรงนู้นแหละ นี่ไง นี่ไงเก็บกระสุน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 ยิ่งจำกัดอยู่ กระสุนกระสุน โอเค โอ๊ยมันหนีไปตรงแล้ว โอ๊ยเดี๋ยว เฮ้ยตายแล้วกระสุนหมดกระสุนหมดกูที ไอ้จะเอาที่ไหนเนี่ย เฮ้ยนู่นไอ้นี่ก็ได้ อย่าเกินนะอย่าเกินนะขอ นี่อ่ะ อย่าโดน โดนหัวไปดิ ไอ้กระสุนหมดกระสุนหมดอย่าเพิ่งขอตั้งหลักก่อนดิกระสุนเก็บกระสุนกระสุน กระสุนได้ครบ นี่เก็บกระสุน เอา แย่งคิวหมดเลย เก็บกระสุน จำกัดกระสุนเนี่ยเกิดจากไหนอีก ตรงนู้นใช่ปะ เดี๋ยว ไม่ถึง ได้นี่มายังดีวะ ดีอย่างดี เรียบร้อย เอาดิเนี่ยได้แล้ว เก็บยาเดียว เฮ้ย โหแตกยาเก็บเอายาเพื่อนไม่แดกขโมยสวย เอา โอเคเวลาหมดใช่ไหมไม่ใช่เวลาหมด โอเคผมที่หนึ่งนะตัวแต่คนน้อยอ่ะ ผมย้ายเซิร์ฟเวอร์แป๊บหนึ่งนะเนี่ยย้ายแล้วเนี่ย คนน้อยผมไม่ชอบผมต้องคนเยอะๆ คนเยอะไม่ได้ยิงง่ายๆหรือยิงยากก็ไม่รู้ คนน้อยไปเนี่ยหน้าไม่น้อย โอเค โอเค เกิดด้านไหนเนี่ย ฝั่งนู้นเกิดด้านไหนวะฝั่ง นี่ไง reload เอ้ย ไม่ถึง โอ้โหพอเพิ่งเข้ามันก็เป็นอย่างนี้นะ โอเค มา ชอบกัน ชอบกันแล้ว ตาย ชอบกันเลยเหรอ เอ้ยแต่ว่าด่าชอบกันชัวร์ เห็น ตะกออย่างนี้เอ้ยตะกอดิ เห็นขวาด้านขวานี่ reload เร็ว เรียบร้อย น่าจะชอบกันหมดเลย ตูอยู่ไหนละตะตูอยู่ไหนเอ้ยโถ หลังเข้าอีกเอ้ย skin นี้หายากเนี่ย skin กล้วยหอมเนี่ย หายากหาง่ายวะ นี่ไงอ้าวไม่ตาย จะบอกคนน้อยแล้วอะไม่เอาอะคนน้อยไม่ชอบออกเกมจังเลยเล่นกันนานแล้วไงเบื่อก็เลยออกเกมกัน แล้วศัตรูเกิดใจด้วยแล้วมันยิงถึงด้วย ศัตรูเกิดก็ไกล เอ้ยมันยิงกันยังไงเนี่ยชกกันจากยาไกลเนี่ย เอ้ย เฮ้ยผมเห็นเงาใครไม่ใครเห็นเงาปะ เงาใครวะฝั่งฟ้าหาย เนี่ย เนี่ยคนน้อยผมไม่ชอบเดี๋ยวต้องย้ายเซิร์ฟไปแล้ว นี่ไงถึงอยู่ ฝั่งฟ้าหายสวย เกิดด้านนี้ชัวร์ นั่นไง เรื่องยีหลายแล้วก็ไม่ตาย มีเกิดไกลจัง ใครเล่นอาร์เซนอลแล้วเปิดอย่างนี้ก็ขอบคุณมากเลย ใครเนี่ย เบคอนผู้เล่น ผมเจอเบคอนแล้วเสียวๆยิงหัวมาก ไอคนที่ไม่แต่งตัวไอคนที่แบบแต่งตัวแบบราคาฟรีๆอ่ะบอกเลยคนนั้นโคตรเล่นโหดเลยไม่พออะไรกัน คนน้อยผมต้องย้ายเซิร์ฟละ ทุกคนอยู่ขอย้ายเซิร์ฟนะอันนี้ของคุณจริงเลยไม่ไหวจริง ฝั่งไหนวะ ไป แตก เอาดิทำไมยิงหัวไม่คู่กันเลยอะ ชอบการยิงหัวคู่ดีอย่างนี้ เอาแต่ด้านไหนเนี่ยเอาเพื่อนไม่ช่วยเลยเอาเพื่อนฮัลโหล ตาย โอ๊ยไม่ตายชอบกันดีเร็ว อ๋อนั่นไง หลังเข้าชัวร์
Chavez.
เราไปประตูตรงที่ทางออก โอเค แคมป์ตรงเนี้ย เฮ้ยตายแล้ว มาดิต้องโผล่มาด้านเนี้ย โผล่ไหม โอ๊ยโอ๊ยปืนยิงไกลยิงไม่ถึง โอเค หมอนี่มันกลัวผมอยู่ โอเค เอ้ยมาดิ โอ้โห ใช้มันนี่หมดเลย นี่ไงนี่ไง นี่ไง1 2 3 4 100นัดเอาดิ โอ๊ยด้านหลังเข้าบ้าเอ้ยหิวเลือด เออเฮ้ยไอ้เหี้ยไปตอนนี้ ลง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  เฮ้ย ไอ้กี้อันนี้ไม่ถึง มองแค่เป้าอย่างเดียวตอนนี้ มาดิ มาดิมาดิ เอ้ยเอ้ย เอ้ยกระสุน เอาดิ เอาดิสวย ด้านนู้นเนี่ยด้านนู้น เอาดิ เคผมได้วินแน่ โอ้ย4 นัด 4 นัดต้องคมๆโอ้โหมันหนีนู่นแล้วตามไป เอาด้ามกว่า7 นัด damage อย่างเบา damage อย่างเบาคน โอ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ยผมดักด้านนู้นได้ไหมไม่เอาขี้เกียจไป นี่ไงดัดสุดท้าย โอ้โหมีดโอ้ไม่แบบ เอาด้านนี้ได้ นี่นัดเดียวโอ้ยแหลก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  เหลือ1 นัด เอาให้คุ้ม เพื่อนคิวหมดคิวหมดปุ๊บ ต้องใช้มีด ขอ เป็นการชนะก็เป็นอย่างเงี้ย แค่วินเดียวเองนะ ไม่ถึงโดนอีก <laughs> กูโดนเอง เดี๋ยวเป็นด้านนี้มันขึ้นมามันขึ้นมา ดักเลย นี่ไง ใครไม่รู้ไอหมอนั่นไปด้านนู้น โอเคอีกตาหนึ่งกันนะ
No need to ask why.
คิดถึงเพลงมากเลย
Open your mouth
ใครเปิดเนี่ย
and close your eyes. It's raining tacos.
อ๋อนี่เหรอ
It's raining tacos. Out in the street. Tacos.
มา จะบอกช็อกกันอีกแล้ว เกิดด้านนู้นกัน ด้านนี้กันผมเกิดอยู่ตรงนี้ ไอ้ประตู โอ้ย damage เบา เอ้ยอย่า โอ้คนน้อยอีกแล้วอ่ะคน กูยิงเหี้ยอะไรเนี่ย อย่า อะไรวะกูยิงอะไรของเราเนี่ย มาค้าเมาส์ผมมันลื่นไงมันลื่นเกิน แต่แบบ เมาส์กูก็โอเค เอาดิ ไม่โดนเอ้ยโดนดีว่ะ เอาแย่งคิวอีก reload ช้าจังเลย reload เร็ว เอ้ยเอาคนนี้แหละ แกต่อด้วยแก เอ้ยยาไม่เห็น เกียร์ด่าอะไรก้นกว้างแบบยันใหญ่ๆอ่ะเกียร์มาก อ้าวยังไม่โดนอีกกระสุน ใครเห็นผมบ่นก็ผมก็จะบ่นจริงๆแหละ บางครั้งผมคุมอารมณ์ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ บางทีนะ แต่ผมเป็นคนที่พยายามอะไรก็พยายามเลยอ่ะ เขาแย่งคิวหมดเลย อยู่ไหนวะแต่ตัวอยู่บน ตายตัว โอ้ยรถติด เอ้ยรีบเลื่อนเลื่อนเลื่อนเกิดตรงนั้น ไปแปด damage damage ถึงอยู่ แหมหลบหลบแม่งหลบเก่งจัง โอ้ยมันยิงผม มาดิ มาดิเก่งจริงมาดิ เอ้ยช็อกกำไม่ถึง อยู่ไหนอีกแล้ว อากาศเอ้าโดนเฉย <laughs> โดนกำแพงเฉยขยะ ป่า เกิดไหม ปะขยะไปกิน ปลาม่วงก่อน อีโดนขยะดักแก โดนไปตานี่โดนหนึ่ง คนน้อยอีกแล้ว เกลียดจัง เดี๋ยวอยู่ด้านทั้งหมดเลย ไม่เจอ หาย ผมเกิดด้านไหนหมดเหรอ โอ๊ยยิงไม่โดนเลยยิงใครโดนบ้างเนี่ยเรา เดี๋ยวผมต้องมาดูคลิปตัวเองแล้วตอนเราเล่นเนี่ยว่าผมยิงเป้าคนไหนถูกไหมเนี่ย ตาเปปืน โอเคเกลิ่ง เอ้ย เอ้ยนี่ไง ออฟ เดี๋ยวด้านบนว่ะทันปะเนี่ย ไม่เกิดว่ะเอ้ย ไม่ถึง เกิดแล้วแล้วผมอยู่เกิดตรงไหนแล้วผมเกิดอยู่ตัวนี้เนี่ย เห็นไหม นี่ไงเราเชกันโอเค อันท้าย ตัวท้าย มาให้ผมชัวร์กันก็ดี ไอหมอนี่ทำพอดี
It's raining tacos from out of the sky.
ไปข้างๆก่อน ก็เอาว่าแค่เนี้ย
Tacos.
คือผมไม่รู้จะดูคลิปไอดีก็เอา
No need to ask why.
ตามนี้พอแล้ว
Just open your mouth and
กันทุกคน ด่าแต่ด่ามันกว้างผมไม่ชอบเลย โอเคไปแล้วคน
it's raining tacos.
เดี๋ยวคลิปหน้าก็คลิปดีอ่ะใครจะขอเล่นยังไงก็ขอมาแล้วกันนะ
Street.
แต่บางเกมก็เล่นไม่ได้หมดหรอก ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับผม